สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันยามเย็นอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้หนูพามาชมสวนอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็พามาชมต้นแรกของคลิปนั่นคือใบไผ่หอกอมม่วงนะคะ อมม่วงนะคะ พูดผิดพูดถูกซะละนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบอนสีสวยๆกันเลยนะคะสำหรับต้นแรกนะคะ หนูให้ดูเป็นต้นนี้นะคะ ใบแข็งก้านแข็งค่ะ ใครชื่นชอบใบหอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นหอกอมม่วงหน่อยหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะ ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งด้วยนะคะ มีอยู่สองต้นนะคะ ใครสนใจหนูแบ่งอยู่ที่เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ หอกอมม่วงตัวนี้นะคะ นี่เวลาโตไอ้พวกนี้นะคะ ใบยิ่งโตยิ่งแข็งนะคะ สวยมากนะคะ มันจะอมม่วงหน่อยๆค่ะ ตัวนี้ มันจะเป็นโทนม่วงมืดๆนะคะ นี่ค่ะนี่ก็เป็นพวก แม่พันธุ์นะคะหนูกำลังเล็งอยู่แม่พันธุ์ไหมอ๋อใช่แล้วค่ะ เป็นแม่พันธุ์นะคะ นี่มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ นี่แล้วก็พามาชมเท้าสัตลุงนะคะ เวลาเต็มฟอร์มก็จะประมาณนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ พื้นเนี่ยเขาเขาจะกัดสีแดงระเรื่อมาบ้างนะคะ จากที่เขาเป็นพื้นเขียวจุดแดงนะคะ เป็นไม้ใบยาวที่ใบแข็งมากนะคะ นี่เท้าสัตลุงนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะต้นลูกก็มีมาแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเท้าสัตลุงนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ แม่พันธุ์ใบไผ่ที่หนูมีมาแบ่งสิบห้าหมายเลขนะคะเนี่ยค่ะ แบบประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือโตจะใบยาวใบเรือขอบใบผิวนะคะ แล้วบางอันก็จะมีแบบขีดกลางๆแบบนี้ค่ะ สวยมากนะคะ นี่แต่ว่าตอนเด็กก็สีเหลือบๆมาแบบนี้แต่เด็กแล้วนะคะใครสนใจก็เลือกชมก่อนได้นะคะสำหรับลูกไม้ใบไผ่ใบหอกนะคะ นี่ก็ลูกไม้นะคะใบ อ่าใบแบบว่าหูยกนะคะ สีออกเปิดชมพูลูกไม้เปิดชมพูค่ะ อันนี้เป็นลายเขาเองนะคะเนี่ยค่ะเปิดเปิดมานะคะ นี่ใครรับนะคะหนูขอต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมีอยู่สองกระถางนะคะสำหรับลูกไม้เปิดชมพูเนี่ยค่ะ นี่นะคะต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นกระถางใหญ่นะคะไซส์ตั้งแม่ได้เลยหกนิ้วแล้วนะคะต้นโตๆเลยนะคะล้นกระถางอีกต่างหากให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่โอ้โหอันนี้คือใบใหญ่มาก โอ้มองจากมุมนี้นะคะมีแต่ดอกค่ะกำลังออกดอกกันเยอะเลยนะคะ นี่อันนี้ไก่เศรษฐีค่ะกำลังออกอยู่นะคะ ไก่เศรษฐีไก่เศรษฐีนี่จะมีลูกแบ่งด้วยนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้นารีแช่มช้อยนะคะสีเริ่มมาแล้วนะคะสำหรับนารีแช่มช้อยหนูให้ไปกระถางละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะสองร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวค่ะกลับนะคะหนูเอาแม่พันธุ์ไว้ใต้ต้นสาเกเดี๋ยวจะพาไปชมค่ะสำหรับนารีแช่มช้อยนะคะวันนี้มีหกนิ้วมาแบ่งนะคะสวยมากเนี่ยค่ะอันนี้นารีแช่มช้อยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่เลยนะสีสวยนะคะบางทีก็จะมีเหลือบๆเขียวมานะคะบางทีก็กัดเลยนะคะ นาลีแช่มช้อยค่ะวันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะใครสนใจสี่นิ้วหรือว่าหกนิ้วแจ้งได้เลยนะคะสนใจไซส์ตั้งแม่หรือไซส์กระถางสี่ก็แจ้งหนูได้ค่ะ อ่านี้จะเป็น ใบยาวเหมือนกันนะคะไม่จับโฟกัสไปแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ว่าเป็นไม้ใบยาวเหมือนกันนะคะมีชื่อว่าหงเหมราชนะคะกัดแดงเรียบร้อยนะคะเหมือนจะมีหน่อมาหนึ่งหน่อนะคะกระถางนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุ้มมากนี่นะคะนี่คือหงเหมราชนะคะใครชื่นชอบไม้เก่าใบยาวนะคะสวยมากมันจะกัดออกแดงๆนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะฟอร์มเขาประมาณนี้มีลูกแล้วนะคะมีลูกหน่อมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นใบหอกเหมือนกันนะคะโทนจะออกแดงส้มหน่อยนะคะมีติดป้ายปะป้ายนะคะน่าจะเป็นด่างเทียมนะคะใครสนใจนะคะกระถางนี้นะคะหกนิ้วแล้วเหมือนกันนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยสามสิบบาทนะคะสองร้อยสามสิบบาทคุ้มมากนะคะใบใหญ่แล้วค่ะ นี่อันนี้ลูกไม้ด่างลายปลาคาร์ฟนะคะอันนี้เป็นไซส์หกนิ้วนะคะเปิดด่างมาแล้วเหมือนกันนะคะ นี่เผื่อใครสนใจนะคะฟอร์มประมาณ สี่ห้า ใบประมาณนี้ค่ะหลอดใหม่กำลังแทงนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยบาทนะคะลูกไม้ละด่างลายปลาคาร์ฟนะคะจะเห็นได้ว่าไอ้ขาวๆจุดๆเนี่ยเหมือนแบบ อ่าดีดสีไว้ค่ะประมาณนั้นเลยนะคะแต่ว่าเขาเป็นของเขาเองนะคะตามธรรมชาติเนี่ยค่ะใบสวยมากนะคะลูกไม้ด่างลายปลาคาร์ฟสองร้อยบาทค่ะนี่อันนี้เทพนรสิงห์นะคะสวยมากนะคะกัดเกือบเต็มแล้วนะคะสำหรับเทพนรสิงห์ไซส์นี้นะคะไซส์ใหญ่นะคะสูงน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนประมาณนี้นะคะเทพนรสิงห์ไซส์นี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบต้นใหญ่มากนะคะนี่ ดูเลยนะคะคุ้มๆเลยต้นเบ้อเร่อเลยนะคะให้ไปสองร้อยห้าสิบนะคะกัดสีเรียบร้อยนะคะเทพนรสิงห์อันนี้เป็นเพชรสีนินนะคะอันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะเข้มดุดันมากๆนะคะเพชรสีนินไซส์นี้นะคะขออยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้คือลูกไม้ดำของพ่อนั่นเองนะคะใบแข็งก้านแข็งนะคะสีสวยมากนะคะใครชอบโทนเข้มๆหน่อยแต่ว่ามันก็มีความสว่างตัดบ้างนะคะสวยมากอันนี้ค่ะเป็นชื่อว่าเพชรสีนินนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะอันนี้รักเธอเสมอนะคะพ่อเขาทำฟอร์มกอให้นะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะในกระถางนี้ก็จะมีทั้งแบบป้ายแล้วก็แบบไม่ป้ายเลยนะคะรักเธอเสมอใครรับนะคะกอสวยๆแบบนี้หนูขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ นี่มีทั้งต้นป้ายต้นไม่ป้ายนะคะได้เป็นกอไปเลยรักเธอเสมอกระถางหกนะคะสองร้อยบาท นี่นะคะอันนี้พามาเดินชมด้วยนะคะอันนี้จะเป็นไม้ที่ เนี่ยค่ะ อยู่ใต้สแลนสองชั้นนะคะอยู่นอกตู้นะคะสวยมาก อันนี้หล่อน้ำตลอดเลยนะคะหล่อในกะละมังค่ะ เป็นใบไผ่สีแดงนะคะตัวนี้หนูขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะแดงแป๊ดเลยนะคะบอกว่าใบไผ่สีแดงก็ได้ค่ะมีต้นเดียวนะคะทิพวารีไซส์นี้คือสวยมากนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะทิพวารี สวยมากเลยนะคะนี่เป็นพุ่มดีมากค่ะดารานพรัตน์นะคะต้นนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะป้ายสวยๆเลยเป็นพุ่มดีมากนะคะดารานพรัตน์ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นไม้ที่นิยมนำไปประกวดมากนะคะสวยมากแล้วเขาเป็นพุ่มดีโดยไม่ต้องแต่งใบเลยนะคะพอไปประกวดนี่แต่งนิดแต่งหน่อยนะคะสวยเลยนะคะใครรับนะคะเผื่อใครชอบใบป้ายอยากสะสมตัวนี้นะคะตัวอมตะเลยให้ไปราคาสองร้อยบาทนะคะบอกว่าต้นในคลิปได้เลยเนี่ยค่ะเวลากัดเต็มของนายมั่นปืนยาวนะคะแต่จริงกัดได้กว่านี้อีกนะคะคือมันจะแดงนะคะสวยมากอันนี้เป็นลูกไม้รหัสวอแหวนนะคะใครชื่นชอบไม้ใบใหญ่สีสันสดใสนะคะสวยมากนะคะสีสวยนะคะ นี่สีเหลือบๆด้วยในหนึ่งใบนะคะสำหรับลูกไม้รหัสวอแหวนนะคะน่าจะมีจำนวนอยู่สองต้นนะคะหนูให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะต้นใหญ่ๆเลยนะคะคุ้มมากสวยมาก อ่านี้จะเป็นลูกไม้กาบนะคะลูกไม้ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะลูกไม้ตัวนี้สีสวยมากนะคะสีจะออกชมพูอ่อนๆนะคะ นี่มีแข้งมาเรียบร้อยอันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้กาบนะคะ เอาเป็นกาบรหัสอะไรดีสอเสือแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือเมืองพิจิตรทั้งหมดเลยนะคะสวยมากเวลาอยู่รวมกันเนี่ยค่ะ ทิ้งอ่าเขาเรียกทิ้ง พุ่มดีนะคะตกพุ่มดี อันนี้แตงโมนะคะแตงโมให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะแตงโมจะเป็นในแดงเม็ดขาวนะคะขอบเขียวนะคะตัวนี้เดี๋ยวเขาจะแดงได้อีกนะคะเปลือกเขียวก็จะบางลงเรื่อยๆนะคะอ่าอันนี้สีกาญจนาโพทองนะคะให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับสีกาญจนาโพทองสวยมากนะคะตัวนี้ที่หนูถ่ายต้นที่ตกพุ่มให้ดูเมื่อวานเนี่ยค่ะดูรากนะคะเดินดีมากอันนี้ตับจังหวัดนะคะใบกลมนะคะตัวนี้สวย นี่สีสันสดใสค่ะอันนี้คือจังหวัดนราธิวาสนะคะนราธิวาสอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะสวยมากนะคะสีจะออกอมแดงหน่อยนะคะสำหรับนราธิวาสห้าสิบบาทใบกลมตับจังหวัดนะคะอันนี้เพชรบ้านปทุมนะคะไม้ป้ายสวยค่ะตัวนี้ เพชรบ้านปทุมหนูให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะป้ายมาแล้วทุกต้นนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะสำหรับเพชรบ้านปทุมจะเป็นโทนแบบหวานๆหน่อยนะคะชมพูแล้วก็เขียวอ่อนนะคะอันนี้เทพประสิทธิ์นะคะไม้กระดูกค่ะนี่ลวดลายสวยมากเทพประสิทธิ์หนูขออยู่ที่ราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเทพประสิทธิ์นี่ต้นแข็งใบแข็งนะคะตัวนี้สวยมากเทพประสิทธิ์ค่ะใครชอบลวดลายไม้ที่แบบไม้กระดูกนะคะแนะนำตัวนี้เหมือนกันอีกหนึ่งตัวนะคะน่าสะสม อันนี้คือสุโขทัยใบยาวนะคะให้ไปต้นละเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะสุโขทัยใบยาวเขาจะมีความแบบว่า สีเหลือบๆมาด้วยนะคะมีหูใต้ใบนะคะเวลาโตขึ้น ต้นโตแล้วนะคะน่าจะประมาณยี่สิบเซนได้แล้วค่ะสุโขทัยใบยาวอันนี้หรือว่าสุโขทัยสองนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นแสงพระธาตุนะคะแสงพระธาตุอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับแสงพระธาตุนะคะสวยมากเป็นพื้นแบบว่าออกขาวเขียวนะคะแล้วก็มีเม็ดแดงนะคะแสงพระธาตุหนุมานออกศึกนะคะออกศึกก็จะอยู่ตับรามเกียรติ์เหมือนกันอยู่เป็นโทนแดงๆนะคะกัดลายมาบ้างแล้วค่ะหนุมานออกศึกไซส์นี้นะคะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ สวยมากนะคะหนุมานออกศึกอันนี้พรหมพิมานนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบไม้ป้ายนะคะพรหมพิมานก็สวยนะคะ นี่อันนี้อยู่ในตับเดียวกับชายชนค่ะพรหมพิมานหนูขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะ นี่เดี๋ยวหลบแดดนิดนึงนะคะสีสวยเลยอันนี้จะเป็นสุวรรณภูมินะคะสุวรรณภูมิไม้เก่าออกโทนแดงนะคะแดงหน้าใบจะมันเงาหน่อยนะคะตัวนี้สำหรับสุวรรณภูมิหนูให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะไม้ตัวนี้นะคะ นี้วันเสาร์นะคะวันเสาร์ไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสำหรับวันเสาร์ใบกลมนะคะใบแข็งอยู่ในตับวันนะคะอ่ะอันนี้เป็นนางฟ้านะคะใครชื่นชอบนางฟ้าจะออกโทนขาวนะคะนางฟ้าบางคนก็ชอบเรียกนางฟ้าจำแลงนะคะเรียกได้สองชื่อนะคะที่หนูเห็นอันนี้หนูขออยู่ที่ราคาต้นละสามสิบบาทนะคะนางฟ้า แก้วโกเมนนะคะสีแดงนะคะโทนแดงอันนี้เป็นไม้เก่านะคะยิ่งโตใบจะยิ่งแข็งสวยมากนะคะมันจะเข้มขึ้นนะคะนี่สำหรับแก้วโกเมนไซส์นี้ก็ต้นแบบใหญ่แล้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะแก้วโกเมน อันนี้องคุลีมานนะคะองคุลีมานอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับองคุลีมานนะคะสีสวยเหมือนกันนะคะเริ่มกัดมาแล้วอันนี้จะเป็นไม้ก้านแข็งนะคะก้านดำสีจะออกดุดันหน่อยค่ะแต่พื้นจะกัดแดงเงานะคะอันนี้โชคล่ำซำนะคะให้ไปต้นละห้าสิบบาทอันนี้เปิดด่างเปิดป้ายมาแล้วนะคะโชคลำสามต้นละห้าสิบนะคะเดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมหนูเอามาแบ่งให้เพิ่มนะคะอันนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะชื่อดีด้วยโชคลำสำค่ะไก่เศรษฐีนะคะไก่เศรษฐีอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกัดหน้าเรียบร้อยหน้าเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะตั้งแต่ อ่าจริงๆไม่จะบอกว่าตั้งแต่เด็กยันโตก็ไม่ใช่เพราะว่าตอนเด็กเขาจะพื้นเขียวนะคะนี่แต่อันเนี้ยโตเต็มวัยแล้วนะคะหน้ามาแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่เศรษฐีไก่เศรษฐีแล้วต่อด้วยบ่อเงินเลยนะคะชื่อดีๆทั้งนั้นเลยนะคะบอนสี นี่บ่อเงินนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะบ่อเงิน นี่ค่ะบางทีหนูก็ชอบเรียกบ่อเงินบ่อทองประมาณนี้ค่ะอันนี้ชายชนนะคะไซส์นี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะป้ายมาแล้วนะคะ นี่ค่ะนายเมืองนะคะมีแบ่งนะคะต้นละห้าสิบนะคะเป็นสีโทนชมพูนะคะที่หนูพาไปชมเมื่อเช้านี้นะคะอ่าถ้าเมื่อเช้าเนี่ยมันจะมีอ่าติดเขียวนะคะเพราะว่ามันเป็นแผงป้ายนะคะถ้าเป็นนายเมืองตับวีรชนเลยก็จะออกโทนประมาณนี้เลยนะคะห้าสิบบาทค่ะนี่ศิลานักบาทหน้านี้คือแบบสวยมากนะคะ ดูสวยเลยนะคะอันนี้คือใบล่าสุดไหมนะนี่ค่ะใบล่าสุดนะคะมีความด่างเหลืองด่างชมพูนะคะใครสนใจต้นใหญ่นะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทมีต้นเดียวนะคะให้ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับศิลานักบาทด่างสวยๆต้นนี้นะคะต้นใหญ่ค่ะ นี่นะคะถ้า up size ก็คือ ไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะคะอันนี้หนูไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะซูสีไทเฮานะคะซูสีไทเฮาไม้โทนแดงกันอีกแล้วนะคะตัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะซูสีไทเฮานะคะแหมวันนี้แดงเยอะมากต้อนรับวันอาทิตย์เลยนะคะใครสนใจสั่งได้ค่ะส่งวันพรุ่งนี้เลยนะคะโทรสั่งได้ตลอดเลยคลิปหนูน่าจะพี่ๆน่าจะดูกันตอนนี้น่าจะเริ่มค่ำๆแล้วนะคะนี่อันนี้ซูสีไทเฮานะคะต้นละห้าสิบค่ะอ่าอันนี้มนต์สวรรค์นะคะเจอเพิ่มเติมมาหนึ่งต้นนะคะ นี่มนต์สวรรค์ขออยู่ที่ราคาเอาไปสี่สิบบาทนะคะสำหรับมนต์สวรรค์สวยมากนะคะ นี่อันนี้สีคุณปื้มนะคะสีคุณปื้มสวยมากนะคะ แต่ละต้นก็ด่างมากด่างน้อยแล้วแต่ใบแต่ด่างทุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจไผ่ชมพูนะคะตอนนี้ยังไม่แบ่งอยู่นะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะด้านล่างก็ยังมีอยู่ค่ะมีสำรองนะคะเดี๋ยวจะคัดสวยๆให้เลยสำหรับไผ่ชมพูห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้ใบไผ่ค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นหอกเหลือบเหมือนกันนะคะโทนจะออกชมพูมาด้วยนะคะสำหรับหอกตัวนี้ขอเริ่มต้นที่เบอร์ อ่ายี่ห้าแล้วกันนะคะเบอร์ยี่ห้าอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหอกเบอร์ยี่ห้าใบดกมากนะคะ หางหงโบราณนะคะหางหงโบราณตัวนี้นะคะเป็นไม้กัดสีนะคะสังเกตได้ว่าพวกลูกๆเขาเนี่ยค่ะจะเป็นสีเขียวนะคะสำหรับหางหงโบราณตอนนี้มีไซส์สี่นิ้วแบ่งนะคะก็จะเริ่มกัดสีมาให้เห็นนิดหน่อยแล้วนะคะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่เขาก็จะกัดไปเรื่อยๆจนเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือมีเขียวมีชมพูมีขาวในพื้นใบเดียวนะคะสวยมากหางหงโบราณอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะนี่พอเข้าพุ่มนะคะพวกไม้ใบยาวเนี่ยพอเข้าพุ่มมันจะแบบ มีความแบบเนี่ยค่ะตกพุ่มดีนะคะแบบนี้เลยนี่ค่ะอันนี้คือไซส์ที่ส่งของหางหงโบราณนะคะจะเห็นได้ว่าก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาต้นแม่ที่หนูถ่ายเมื่อเช้าให้ชมนะคะสวยมากเนี่ยค่ะเริ่มมาแล้วนะคะเดี๋ยวเขาก็จะกัดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะไซส์นี้นี่หอกเข้มมาอีกหน่อยนะคะเบอร์ยี่สิบหกนะคะสีเหลือบเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปแปดสิบบาทนะคะเบอร์ยี่สิบหกค่ะเป็นใบหอกโทนเข้มๆนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้นารีแช่มช้อยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่เลยนะสีสวยนะคะบางทีก็จะมีเหลือบๆเขียวมานะคะบางทีก็กัดเลยนะคะ นารีแช่มช้อยค่ะวันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะใครสนใจสี่นิ้วหรือว่าหกนิ้วแจ้งได้เลยนะคะสนใจไซส์ตั้งแม่หรือไซส์กระถางสี่ก็แจ้งหนูได้ค่ะ นี่ค่ะแม่พันธุ์ใบไผ่ที่หนูมีมาแบ่งสิบห้าหมายเลขนะคะเนี่ยค่ะแบบประมาณนี้เลยนะคะก็คือโตจะใบยาวใบเรือพอใบผิวนะคะแล้วบางอันก็จะมีแบบขีดกลางๆแบบนี้ค่ะ สวยมากนะคะ นี่แต่ว่าตอนเด็กก็สีเหลือบๆมาแบบนี้แต่เด็กแล้วนะคะใครสนใจก็เลือกชมก่อนได้นะคะสำหรับลูกไม้ใบไผ่ใบหอกนะคะ